พูดถึงในวงการฟุตซอลบ้านเรานะฮะสโมสรที่ค่อนข้างจะโดดเด่นที่สุดก็ต้องยกให้กับ Blue Wave ชลบุรีครับ สิ่งที่น่าสนใจคือแนวทางของพวกเขาครับ ว่าเขามีการวางแผนงานอย่างไร ที่ทำให้สโมสรนั้นมีผลงานที่ดีอย่างสม่ำเสมอแบบนี้รวมถึงเป็นตัวปั้นบรรดานักฟุตซอลเนี่ยนะฮะก้าวสู่ทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่อง
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากช่องทางของเราไว้ก่อนเลยนะฮะ เหมือนเช่นเคยครับ Main Stand Thailand ครับ ตอนนี้ Road to ห้าแสน sub แล้วนะฮะ เข้าใกล้มาเรื่อยๆ ใครเข้ามาดูแล้ว ยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องทางของเรานะครับ วันนี้เป็นเรื่องของฟุตซอลบ้างครับ ถ้าเรา พูดถึงในวงการฟุตซอลบ้านเรานะฮะ สโมสรที่ค่อนข้างจะโดดเด่นที่สุดก็ต้องยกให้กับ Blue Wave ชลบุรีครับ นี่คือผู้ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงครับ แชมป์ฟุตซอลไทยลีกนะฮะ สิบเอ็ด สมัย แชมป์ฟุตซอลสโมสรแห่งทวีปเอเชียของเราอีก สอง สมัย สิ่งที่น่าสนใจคือแนวทางของพวกเขาครับ ว่าเขามีการวางแผนงานอย่างไร ที่ทำให้สโมสรนั้นมีผลงานที่ดีอย่างสม่ำเสมอแบบนี้ รวมถึงเป็นตัวปั้นบรรดานักฟุตซอลเนี่ยนะฮะก้าวสู่ทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่อง วันนี้มาติดตามแนวทางการบริหารการจัดการของสโมสรแห่งนี้ครับ Blue Wave ชลบุรีครับ ผมเริ่มกันที่เรื่องของการเปิดโอกาสก่อนละกันครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับก็คือ Blue Wave ชลบุรีเนี่ยนะฮะ เป็นหนึ่งในสโมสรหัวหอกแห่งวงการฟุตซอลไทยนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นในการแข่งขันลีกอย่างเป็นทางการเนี่ยในปี สองพันหก พวกเขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์และครองความยิ่งใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้ครับ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปมองขุมกำลังในชุดนั้นนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจครับ เพราะว่าบรรดานักเตะบิ๊กเนมทั้งหลายแหล่ครับ สังกัดอยู่ที่ Blue Wave ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นอนุชา มั่นเจริญครับ พ่อมดฟุตซอลจำได้ไหมครับ เล่นทีไรนี่โอ้โหลีลาคลาสสิกเหลือเกิน นี่คือดีกรีนักเตะยอดเยี่ยมฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียนะครับ หรือภานุวัฒน์ จันทาครับ กองหลังตัวแกร่งของเรานะครับ เป็นอดีตกัปตันทีมชาติไทยด้วยครับ รวมถึงณตอนนั้นครับยังมีอีกหนึ่งตัวรับที่โผล่ขึ้นมาเป็นดาวรุ่ง นั่นก็คือเลิศชาย อิสลาสุวิภากรครับ ก็ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมชาติไทยในศึกฟุตซอลโลกปี สองพันสี่ ขุมกำลังเหล่านี้แหละครับที่ทำให้ บลูเวฟ ชลบุรีนั้นยกระดับขึ้นมา และกลายเป็นแชมป์ฟุตซอลไทยลีกของเราเพียงแต่ว่าถ้ามันไม่มีการ ดำเนินการต่อเนื่องหรือ ความทะเยอทะยานในการผลักดันสโมสรขึ้นไปนะครับบางทีมันอาจจะมีเวลาที่ขาดช่วงขาดตอน โชคดีครับที่ บลูเวฟ ชลบุรีนั้นมองการไกลเหลือเกินพวกเขาไม่ได้หวังพึ่งแต่ นักฟุตซอลทีมชาติไทยในยุคนั้นครับแต่ยังให้ความสำคัญในการ ค้นหานักเตะเยาวชนฝีเท้าดีเข้าสู่ทีมด้วยครับซึ่งถือว่าเป็นนโยบายหลักของ Blue Wave ชลบุรีเลยนะครับ ยกตัวอย่างก็คือการเซ็นสัญญากับสองดาวรุ่งจากจังหวัดราชบุรีครับนั่นก็คือกฤษดา วงษ์แก้วและศุภวุฒิ เถื่อนกลางเข้ามาสู่ทีมโดยเวลานั้นนะครับทั้งกฤษดาและศุภวุฒิเนี่ยเป็นเพียงแค่ดาวรุ่งที่สร้างชื่อในรายการระดับเยาวชนครับนั่นก็คือ Quick Junior Futsal Cup หรือว่ากีฬาเยาวชนแห่งชาติแค่นั้นเองครับ แต่ด้วยความตั้งใจครับแล้วก็มองเห็นศักยภาพเชื่อว่านักเตะเหล่านี้เนี่ยจะสามารถก้าวมาเป็นอนาคตของสโมสรและทีมชาติได้ Blue Wave ชลบุรีจึงจัดการดึงเข้ามาครับพร้อมกับทุ่มเงินค่าจ้างเนี่ยเฉียดเรือนหมื่นนะครับณเวลานั้นเพื่อให้ทั้งสองคนนั้นเข้ามาเป็นตัวหลักของทีมและไม่นานครับ แป๊บเดียวเท่านั้นครับ ทั้งกฤษดาและศุภวุฒิก็พัฒนาตัวเองกลายมาเป็นตัวหลักของ Blue Wave ชลบุรีก่อนที่จะก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยครับในปี สองพันแปด แล้วก็พาทีมโต๊ะเล็กของเรานะฮะคว้าแชมป์ฟุตซอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนมาครองในปีนั้นได้ ก่อนที่จะกลายเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยนับแต่นั้นเป็นต้นมาครับความสำเร็จในการค้นหาดาวรุ่งพรสวรรค์สูงเข้ามาสู่ทีมเนี่ยถือว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยครับของ Blue Wave ชลบุรีที่ทำให้พวกเขานั้นสามารถยืนระยะต่อเนื่องกลายเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทย และแนวทางนี้นะครับมันไม่ใช่เพียงแค่ส่งผลดีต่อแค่ระดับสโมสรครับแต่มันยังมองไปถึงในระดับทีมชาติด้วยครับเพราะการเปิดโอกาสให้บรรดาดาวรุ่งเยาวชนต่างๆเนี่ยเข้ามาซึมซับเข้ามาพัฒนาตัวเอง แล้วก็สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับไอ้ความสม่ำเสมอตรงนี้แหละครับมันทำให้พวกเขากระโดดขึ้นมาก้าวไปสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่นี่คือหนึ่งในแผนงานที่ต้องปรบมือให้เลยครับสำหรับ Blue Wave ชลบุรีครับนั่นคือการปั้นนักเตะเยาวชนขึ้นมาตั้งแต่ต้นและยังคงเป็นแนวทางหลักของพวกเขานะครับณปัจจุบันนะครับในทีมชาติไทยของเราครับทั้งรณชัยจุงวงสุข หรือว่าพีรพัฒน์แก้ววิไลครับก็ต่างขยับขึ้นไปเป็นตัวหลักของทีมชาติและผ่านจากการคัดสรรการคัดเลือกการปั้นของ Blue Wave ชลบุรีเนี่ยแหละครับซึ่งไอแนวทางตรงนี้นะครับมันก็เกี่ยวเนื่องกันอย่างเป็นรูปธรรมครับ ยิ่ง Blue Wave ชลบุรีนั้นเปิดโอกาสให้กับบรรดานักเตะดาวรุ่งมีการคัดสรรมีวิธีการที่ในการปลุกปั้นบรรดาเด็กๆเหล่านี้นะครับเติบโตขึ้นไปเนี่ยทีมชาติไทยของเราก็จะมีทรัพยากรมากขึ้นในการหยิบจับขึ้นไปเล่นในระดับนานาชาติได้ซึ่งถ้ามองถึงเฉพาะแผนงานนี้นะครับถ้าเราวัดกันที่ความสำเร็จในระดับประเทศเนี่ย มันก็น่าจะเพียงพอแล้วครับมันเหมือนเป็นเส้นทางที่ต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะฮะมีตัวหลักมีตัวเก๋ามีตัวดาวรุ่งผสมผสานแล้วก็กลุ่มเด็กๆเหล่านี้แหละครับที่จะเติบโตขึ้นไปทดแทนรุ่นพี่ในทีมชาติไทยแต่ถ้ามองไปที่เป้าหมายใหญ่ ตรงนี้แหละครับ น่าสนใจเพราะความทะเยอทะยานของ Blue Wave ชลบุรีนั้นไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆครับนอกจากจะเป็น big name เป็น big team ของฟุตซอลไทยลีกแล้วครับ พวกเขายังมองไปถึงเป้าหมายใหญ่มากกว่านั้นนั่นก็คือความสำเร็จระดับทวีปครับ ซึ่งมันมันเป็นอีกหนึ่งขั้นนะฮะแล้วต้องใช้ พละกำลังรวมถึงงบประมาณอีกมหาศาลครับซึ่งอย่างที่บอกครับว่าถ้า Blue Wave ชลบุรีนั้นพึงพอใจ กับความสำเร็จภายในประเทศเราก็คงได้เห็นประมาณนี้ครับ แต่ พวกเขามองไปไกลกว่านั้นครับเป้าหมายการเป็นหนึ่งแห่งทวีปมันเป็นสิ่งที่ท้าทายเพิ่มเติมครับ หลังจากยุคทศวรรษ สองพัน เป็นต้นมานะครับทีมชาติไทยเติบโตขึ้นครับได้ไปเล่นในฟุตซอลโลกหรือการคว้าแชมป์ในระดับอาเซียน มาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วคราวนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของความสำเร็จระดับนานาชาติกับสโมสรบ้างครับพวกเขาวางเป้าหมายหลักไว้เลยครับว่าต้องเป็นแชมป์ฟุตซอลสโมสรเอเชียให้ได้ต่อให้ต้องลงทุนลงแรงมากขึ้นขนาดไหนก็ตามแต่ นั่นคือเหตุผลครับ ที่ทำให้มีการยกระดับขึ้น และอีกหนึ่ง key man ที่เข้ามาก็คือปูปิสครับโฮเซ่มาเรียปาซอสเมนเดสอดีตเฮดโค้ชฟุตซอลทีมชาติไทยครับเข้ามารับงานเป็นกุนซือของ Blue Wave ชลบุรีซึ่งปูปิสเนี่ยได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากอยู่แล้วครับในเรื่องของการวางรากฐานแท็กติกและเทคนิคที่เหนือกว่าความรู้ของฟุตซอลไทยในเวลานั้นครับบรรดานักฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ยนะครับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปูปิสเนี่ยให้ความสำคัญมากครับกับเรื่องของระบบและรายละเอียดเล็กน้อยในแผนการเล่น นี่คือโค้ชคนแรกครับที่เดินมาบอกนักฟุตซอลชาวไทยบอกว่าการเคลื่อนที่แบบนักฟุตซอลยุโรปเนี่ยเขาทำกันอย่างไรหรือ คุณควรจะพาบอลไปอยู่ตรงจุดไหนเมื่อเล่นเกมรุกการยืนตำแหน่งหรือการหมุนเวียนสลับไปมาต้องทำอย่างไรกันบ้างซึ่งเราได้เห็นผลงานจากปูปิสในการคุมทีมชาติไทยมาแล้วครับแล้วเขาก็เป็นคนที่ มีความสำคัญอย่างมากครับต่อภาพรวมของวงการฟุตซอลไทยเมื่อก้าวเข้ามาคุมทีม Blue Wave ชลบุรีนะครับนั่นหมายความว่า นักเตะในสโมสรทุกคนเนี่ย จะได้เจอกับวิธีการเทคนิคแท็กติกระบบที่ปูปิสเคยทำให้กับทีมชาติการยกระดับครั้งนี้ครับจึงนำมาสู่ความสำเร็จของทีมครับ นั่นคือการคว้าแชมป์ฟุตซอลสโมสรเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี Futsal Club Championship ซึ่งในเวลานั้นพูดง่ายๆก็คือ Blue Wave ชลบุรีคือสโมสรฟุตซอลที่ดีที่สุดในทวีปเอเชียของเราและแม้หลังจากนั้นไม่นานนะฮะปูปิสอาจจะอำลาทีมไปแต่ว่าระบบที่เฮดโค้ชชาวสเปนได้วางเอาไว้เนี่ยยังคงอยู่ครับและสำคัญครับความทะเยอทะยานของ Blue Wave ชลบุรียังคงเดินหน้าต่อเนื่องครับจนกระทั่งกลับมาเป็นแชมป์ เอ เอฟ ซี Futsal Club Championship อีกครั้งในปี สองพันสิบเจ็ด ครับกฤษดา วงษ์แก้ว ศุภวุฒิ เถื่อนกลางจิรวัฒน์สอนวิเชียรครับคือสามนักเตะที่แสดงให้เห็นมาตรฐานของทีมครับที่ก้าวไปสู่ความสำเร็จระดับทวีปเอเชียได้และ บรรดานักเตะเหล่านี้ครับก็พาเหรดเข้าสู่รั้วทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องเพราะพวกเขาไม่ใช่เป็นแค่ทีมที่ดีที่สุดในเมืองไทยครับแต่เป็นทีมที่ดีที่สุดในทวีปเอเชียมาแล้วครับณปัจจุบันนะครับแม้ว่าทั้ง Blue Wave ชลบุรีแล้วก็ทีมชาติไทยของเราครับจะเริ่มเข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนสายเลือดใหม่อย่างช้าๆครับแต่ว่าความทะเยอทะยานที่จะเป็นทีมฟุตซอลระดับเอเชียเนี่ย ยังคงมีเต็มเปี่ยมครับไม่ต้องสงสัยเลยครับว่านักเตะรุ่นหลังของ Blue Wave ชลบุรีครับจำเป็นต้องพัฒนาตัวเองเพื่อก้าวขึ้นไปเทียบมาตรฐานที่รุ่นพี่เคยทำเอาไว้ครับและแน่นอนครับเมื่อคุณวางเป้าหมายให้มันเห็นเป็นหลักเป็นฐานนะครับทุกคนเห็นเป้าหมายเดียวกันเนี่ยมันก็นำมาสู่การพัฒนาตัวเองขึ้นไปครับรวบรวมบรรดานักฟุตซอลระดับเทพครับรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เข้ามาสู่ทีม การพัฒนาการทุ่มงบประมาณยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่องครับซึ่งนี่คือเหตุผลทั้งหมดครับ ที่ทำให้ Blue Wave ชลบุรีนั้นสร้างนักเตะฟุตซอลสู่รั้วทีมชาติไทยได้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันครับ และสุดท้ายนะครับอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญครับที่ทำให้ Blue Wave ชลบุรีนั้น เป็นใหญ่ในฟุตซอลไทยลีกรวมถึงสร้างนักเตะขึ้นสู่ทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่อง ก็คือการสนับสนุนของช้างครับ ที่เป็นเสมือนมิตรแท้ของสโมสรและสนับสนุนสโมสรอย่างต่อเนื่องจนสร้างชื่อในระดับเอเชียได้และด้วยความที่ช้างเข้ามามีส่วนร่วมในวงการฟุตซอลอย่างต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นเราจึงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าช้างเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญครับที่สนับสนุนฟุตซอลทีมชาติไทยนั้นสร้างผลงานอย่างโดดเด่นบนเวทีระดับโลกครับ เส้นทางการต่อยอดจากสโมสรอย่าง Blue Wave ชลบุรีสร้างนักเตะก้าวไปสู่ทีมชาติไทยนี่คือแนวทางทั้งหมดครับที่ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมครับ ฝากคอนเทนต์ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องราวตรงนี้คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับผ่านทางช่องทางของ Main Stand Thailand นะครับตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก ห้าแสน ซับแล้วอยากถึงเร็วๆนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วเอ้ยยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับช่องของเราด้วยนะครับรวมถึงช่องทาง podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับแล้วก็ถ้าใครพลาดคอนเทนต์ดีๆนะฮะเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายครับตามเข้าไปดูได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ